อันนี้กี่มีดครับแม่ในโปนี้
นี่ 2 มีดจ้ะ
2 มีดนะครับผม
2 มีดเต็มโปก
2 มีดเต็ม
2 มีดเต็มโปกนะครับผม น้ำหนักหนักไหมครับแม่ หนักดีไหมครับผม หนักอยู่ใช่ไหมครับผม อ๋อ อันนี้คือยาง 2 มีดนะครับ แค่ 2 มีดก็เต็มโปแล้วนะครับผม อันนี้ 2 มีดนะครับผม แบบนี้ภูมิใจใช่ไหมแม่
จ้า
ความรู้สึกของแม่หน่อย เป็นยังไงครับแม่ ความรู้สึกตั้งแต่ใช้เอเวอเรสต์ของเรามาครับผม
โอ้ ก็พอใจแหละเนาะ
ก็พอใจใช่ไหมครับผม
พอใจอยู่
พอใจอยู่ ใช้มาทุกปีเลยนะครับผม
จ้า ปีนี้ก็สั่งอีกแล้ว
ปีนี้ก็สั่งอีกแล้วนะครับผม ใช้มา 3-4 ปีซ้อนนะครับผม
4 ปี 5 ปีนี่แหละ
ครับ
ก็จะเริ่มกรีดยาง
อ๋อ
เอาปุ๋ยนี่ตลอด
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวแม่พูดความรู้สึกของแม่หน่อยครับผม ที่แม่ใช้มานะครับ อธิบายหน่อย
ใช้มาก็ดีแหละเนาะ
ครับผม
ไผกะทุกคนกะไผอยากได้กะ
ครับ
ติดต่อเด้อ เอเวอเรสต์จ้า ทั้งน้ำ ทั้งปุ๋ยน้ำและกะ
ปุ๋ยเม็ดครับผม
ปุ๋ยเม็ด
ครับผม ใช้ควบคู่กันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า อ๋อ ใช้ควบคู่กัน ซื้อปุ๋ยเม็ดเพิ่นก็แถมน้ำแม่นบ่
ครับผม
จ้า
ครับ อยู่ในชุดโปร
พอใจจ้า
พอใจใช่ไหมครับแม่
จ้า
ครับ อันนี้ก็คือเสียงของแม่คำเลื่อนนะครับผม ที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรามา 3-4 ปีซ้อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่มากนะครับแม่ สวัสดีครับผม